สองร้อยยี่พอ
เจ๊เอาไปครับเนี่ย
แบบไหนพร้อมข้าวมียี่สิบสามสิบ
พร้อมข้าวยี่สิบสามสิบเนาะเอาแล้วถ้าเกิดแยกอะครับ
ขีดละห้าสิบจ้า
เอา เอาสองขีดแล้วกันครับ
จ้า
หั่นเร็วมากเลย
แป๊บนึงจ้า จ้า แป๊บนึงจ้าเอ๊ะ
น่าทานมากครับ
ขอบคุณค่ะ จ้า จ้า
ครับ
สิบ
ขายดีมาก
ไอ้เนี่ยคนอย่างเงี้ยหกครั้งเพราะว่าถ้ามันติดแล้ว
มันแน่นเนาะเออ
พอมันติดแล้วทีนี้ผมไม่ได้แล้วนะ
ใช่
ที่เล่นไม่ออก
เทคนิคคือบางคนเขาใช้น้ำแต่นี่ใช้กะทิ
อ่า
ก็มันก็จะหอมๆหน่อย
ลงทุนเพิ่มหน่อย
ลงทุนเพิ่มเฮ้ยหอมจริงว่ะ
หอมหอม
หอมกะทิเลย
แล้วจะไม่ติดมือ
แล้วจะไม่ติดมือ
มันจะ
เจ้าเจ้านี้คือเจ้าเก่าแก่ของตลาดพนมนะ
แป๊บนะ
แป๊บนึงนะคะ
เทคนิคข้าวเหนียวนะ
รอข้าวสักครู่นะ
มาเอามาแล้วเอามาแล้ว
แล้วหนูมาเอาก็ได้ค่ะ
สองกล่อง
เอากล่องเดียว
กล่องเดียวรวมไหม
รวม
ใช่ไหมคะ
วันนี้ตะอ้วนชวนหิว
รวมยี่สิบ
มาร้านร้านอะไรลุงชื่อร้านอะไรจริงๆแล้ว
ร้าน ลุงดีกว่าร้านลุงจรัญดีกว่า
ลุงจรัญนะข้าว
สาม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหมู
สามชั้นนะข้าวเหนียวหมูกรอบนะนี่หมูกรอบเขาจะเป็นแบบนี้
หมูฝอย
แล้วก็หมูฝอยนะโหดูนี่หมูฝอย
ธรรมดาจะมีข้าวกล่อง
มีข้าวกล่องด้วย
แล้ว
ใช่
กินมานานแล้วเจ้าเนี้ย
กินมานานแล้ว กินตั้งแต่เปิดร้านยังไม่เปิดร้านแล้วนะ มาทำเพจแล้ว
อ๋อ
นี่นี่ครับมันไงมันไงได้ยังเปิดดู
โอเคได้แล้ว
ได้แล้วนะโอ้โหหอมๆเลย
อันนี้
อ่ะรอแป๊บนึง
หั่นหมูอันนี้ก่อน
อันนี้ทอดมันไหน
ทอดมัน
เตรียมหั่นแล้วนะ
หมูอะไร
ของเขาไงสองขีด
อ๋อ
สองขีด
โอ้โห
เอาสองขีดแล้วก็หนึ่งกล่องพร้อมข้าวเหนียวนะ
ได้ค่ะ
ลุงไม่หั่นเร็วจัง
เร็วครับ
สลัดผัก
เดี๋ยวไม่ทันขายนะ ขายดีขายดีแหม
กล่องเท่าไหร่
ห่อกระดาษเรือรอไว้เลยนะ แล้วลุงรู้ได้ไงว่าสองขีดเนี่ยต้องไปชั่งจริง
อ่า
ชั่งแล้วเมื่อกี้นี้
อ๋อชั่งแล้วโอ้โหพอดีเลยเหรอ
ไหนไหน
อันนี้สองขีดนะครับ นี่นี่สองขีดนี่นะห่อ
นี่อะไร
อย่างนี้เท่าไหร่คะกี่บาทคะ
อันนี้ร้อยเดียวค่ะ
อืม
ร้อยเดียวเดี๋ยวเราดูนะน่าทานไหม
นี่
นี่
ได้ค่ะ
ลุงโปะข้าวเหนียวแล้ว
สลัด
ข้าวเหนียวกล่องนึงยี่สิบเนาะ
อ่าเอาสามสิบเจ๊
อ่านี่สามสิบอันนี้ยี่สิบของคนนี้ค่ะ
หอมมากเลยข้าวเหนียวอะ
ร้อนๆเลยครับ วันนี้มาเดินตลาดเช้าจงใจมาร้านนี้นะลุงจรัญนะ ครับโอ้โหอย่างไว
โอ้
นี่สามสิบนะโหสามสิบให้เยอะว่ะลุง
โอเค
โอเค
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ได้
หนูหนูเอาหมูหมูฝอยอีกกล่องหนึ่งลองดู เออ
ยี่สิบป่ะ
อ่ะยี่สิบจ้ะ
อ่า
ทั้งหมดก็เป็นร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะ
อ่านี่หมูฝอยนะโอ้ให้จุกๆเลยอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปลงเพจตะอ้วนชวนหิวให้แน่นอน ร้านนี้บอก
โอ้นี่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบค่ะ
ไหนเจ๊ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยนี่ยกโชว์โอ้โหเนี่ยน่าทานไหมคุณผู้ชม
ไอ อันอันนี้สามสิบ
สามสิบอันนี้ยี่สิบนะ หมูฝอยนะโอ้โหเอา
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เจ๊เปิดทุกวันเปล่า
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
วันอาทิตย์วันเดียวนะโอ้โห
กี่โมงเนี่ย เปิด
ระหว่างรอ
เปิดกี่โมงหกโมงเช้าเนอะ เออ
ก็หั่นให้ลูกค้ารอไปเลย
อันนี้ อ่ะไปสามห่อนี้
ขายดี
ยังไม่ทำเลย
ขายดีครับ
นะ
ตลาดพนม